Men då Dålig är ju tungan. Älskling. Ser man. En jättefin karljon här ju. Ja. Den. den ser riktigt fast och fin ut också. Nu tar och klippa lite. Vi gör så här.

ับมีดมาคมกรีบพออี่น้องเอ๋ย่ะดอกหนึ่งแล้วค่ะจะนี่ดูคมกรีบฝั่งนี้ทุกคน Ja, står så här då. Så ni ser här, det är ett fält här och skogen är full också. Vi plockar någon här bara. där. Kommer jag ska visa dem för er. Vänta. Ni ser. Fantastiskt fina. Så nu bara kör köra vidare. ขาบกต้องเท่านนขาดึงขึ้นแบบ หันไปทางนี้เอาไปนวก่อนเอาไปกองกันก่อนมันเห็ดนี้มันยากมันไม่มันไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ง่ายหรอกทุกคนมันไม่ค่อยถ้ามันเห็ดดีอะมันไม่ค่อยแตกหรอกถ้ามันแตกก็ปล่อยมันไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก you. Yeah. พ่อกลัวไม่มีอะไรใส่แม่ก็เอาถุงมาถุงนึงเนาะแล้วแกก็เอาถุงใหญ่มาถุงนึงเสื้อเราก็มีถอดใส่ไปซะดูฟิมาฝรั่งไหมได้ยังไงพ่อหรอหอมตุ๊กปลอกกะเห็นนะอุ้ยทุกคน Det växer, jag vet inte vad det är. Det växer och växer och växer. Ah, <laughs> Looky looky at this one. Fina. Mm. Perfekt. Nu we'll klipper oh, vi dem. Nu är vi här under. Det ser lite halvdåligt ut. Kolla. Den är de lá, กำลงังคืนเต็มพี่น้องมันกำลัองออนแอช่วงทั้งหนาวทั้งพึ่งถือฝนออจุดนั้นไว้ก่อนนะ båda dem allting det Inte ta våra hemliga planer. Vi kommer snart. Det här, alla hemliga planer. Jag menar de som är nere. Ja, men det här bara. Vi ska gå till nio. Först. Så kan... ยังกองไม่ได้เด้อแบบนี้โอ้โอ้เซออ,ออนเฮ็ดเฮ็ดแต่ล้างคืนเต็มน้องเลยไปเฮ้อาอ่าเบิงเอ้อเฮ็ดแล้วกันมาป,ปลาหมายรับจ้ะก็ลังคืนแล้วมีความสุขหลายๆเฮ็ดพึ่งก็คืนเฮ็ดอัน เห็ดดำค่าเหลืองก็ขื้นเห็ดมันปูก็กำลังขืนเต้พี่น้องเอ้ยคุณน่ะอ้าวคุณน่ะแจ็คแจ็คคอมแฮนี่ดูดิพี่น้องเอ้ยร่างขืนมาเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะลูกๆดูดูด ดูดูทุกคนมันอยู่ใต้นี้ คือทำให้น้องพอน้องเคนนะคะเพราะน้องพอน้องเคนจะเป็นคนล้างปีนี้ใช่ไหมไปทังเหนื่อยต้องตัดขาอัตตาดดโฮนุอยบีอาสด้อ๋อย้อเข้ามาอีก Spänt, spänt, spänt. Där, det är mycket i under, små... små väntan, tratt, och ett små blåbär. Blå under blåbär, där borta. Du vill inte åka hej. Nej, det är här bara. Vi, vi tar den. Du, du kommer inte ihåg vad vi brukar göra? Now. Och se under blåbär. Filma också. Med din telefon. Där så ser du att du filmar. Är det filmar. Den är fin. Har du tryckt? Ja. Mm. Här, här var det riktigt fina kantareller bland blåbärsriset. Den här ser ju stor och fin ut. Den lite lite halvskalad men gör inget. Så, fina. Vi klipper lite. Allright, dan gaan we verder. Zo daar, ook het af. Oh, gedaan. blokken heb het Ja. Mm. Ja. Där har vi fina, jättefina. Så som sagt, det finns överallt i skogen nu. มีลูกสาวมาอยู่ใกล้ๆก็อุ่นใจไปหลายอย่างเขาเขาจะจบแล้วเขาก็เขียนแค่รายงานเขาไปอยู่ตรงไหนก็ได้ <c oughs> ถ้ามันอยู่รกๆเดี๋ยวแป้งจะเอามาตัดขาดคะนี่ใต้ต้นอันนี้มันมันมันตีดเท่าเจ็บพี่น้องเลย โอ้บ่ได้เลยดูทรงเขาจะเริ <for S 1> ่มตัดต้นไม้แถวนี้แล้วทุกคนเอ้ยข่อยย่านปีหนาคือบ่เหลือปลาข่อยดอกมองนี้เอ๋เหรอเชนโซ่ดอมสโกเข้ามาคลิปบัสน็อทอนี่อะไรแทรดอ๋อดอมเฟอร์เบรเวกอย่าทรูด้ ngắm mắt Được ngắm Em anh tôi nhớ nhiều lắm rồi Nhớ tôi nhớ Nhớ ก้งนเก็บมาก่อนมันอยู่ใต้ต้นไม้เนาะเดี๋ยวจะเจ็บนี่คนละดอกบุญเด้อม,มันอยู่ใต้ต้นนี้เห็นไหมสังเกตไหมจริงมี้นเนยอะนะ เรตัดูเม็ดไหมเก็บโยนก่อนเดี๋ยวไม่ทันคุณพอ่อเดี๋ยวจะไม่ได้คลิปให้ดูระ <c oughs> เลงเลยทุกคนเอลฟลูก,กูเยอะมากเลยเขาเรียกอะไรนะ เห็บเห็บเข็บควายใช่ไหมขาเหนียวด้วยกัดเจ็บด้วยเนี่ยอะกูะอย่าเรดอะไรเข้ามา Jag är rädd att du kommer ta då. Jag bara plockar. Din mm. var är korgfull nästan. Så kan jag göra. Nej, jag klipper. Professional. Mm. Jag har förlorat dig andra sidan det där nu får du komma hit. Nej, men ni ser då. Ta. Det är inte dåligt än så länge. Det var väldigt vanligt att det inte fanns มันหมักอยู่ปลาหกหกเลยปลาลงโลกไม่ค่อยออกแล้วช่วงนี้ไม่ออกหรอกอเพราะเขาเพราได้ความชุ่มชื้นไงปีนี้มันแรงเขาเลย ขึ้นปลาลกๆแบบนี้เก็บตัดขาก็จริงแป้งไม่ได้เก็บสะอาดไปเลยนะพแป้งต้องไปทำความสะอาดทีหลังไปล้างไปคัดดูดีๆให้เขาอีกขนส่งลูกค้าเด้อ ถ้าชอบดูแบบสบายๆแบบไม่รีบสวยๆเก็บสวยๆไปเลยหลายช่องเลยนะคะทุกคนหลายช่องเก็บดีมากเก็บสะอาดเก็บสวยเก็บเรียบร้อยค่อยๆไปแต่ชอบแบบอุยุอัญอญากับแม่แป้งนี่แหละชอบแบบเร่งรีบอุยุอัญอญะช่องแม่แป้งแนะนำมีหลายช่องนะเขาเก็บสวยมากเก็บดีดี ช่องน้องนกคุ้มก็เก็บดีช่องมาดามบ้านนาสวีเดนก็เก็บดีหลายช่องช่องเซียนเซียนอะไรล่ะเซาซอแออะไรนั่นนะหรืออุยุอัญญะช่องอุยุอัญญะก็เก็บดีเก็บดีหลายช่องอยู่นะช่องแม่น้องเอเมเบรี่ก็เก็บดีอะ่ะผักปลาผัก,กพิกิงมัคชูอะไรของแกแกเปลี่ยนชื่อใหม่อะไรนะ ส่วนถ้าแบบชอบสนุกสนานกรี๊ดกราดสนุกสนุก,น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 กเก็บเห็ดมว้วนอ่ะช่องสาวหนวดด้วยจ้ะเต็มแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ของพ่อก็ได้ครึ่งหนึ่งของแม่เต็มแล้วปะไปกต่อเอกเลยจ้า